สวัสดีครับ ช่วงรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.ในวันนี้นะครับหมอก็พาทุกคนนะครับมารู้จักเกี่ยวกับแนวความคิดแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยหมอก็พาทุกคนมาอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับไม้เลื้อยประหยัดพลังงาน แต่จะเป็นยังไงนั้นหมอว่าติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ภาสินีใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
เขาเรียกว่าม่านไม้เลื้อย
ม่านไม้เลื้อยประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ที่สามารถปลูกเป็นไม้เลื้อยได้เนี่ยในเมืองไทยมีประมาณกี่ชนิดครับ
โอ้มีเยอะเลยค่ะเป็นหลายร้อยหลายพันชนิดเลยค่ะแต่ที่เราเลือกมาใช้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ชนิดที่ว่ามันดูแลรักษาง่าย
เยอะเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
แล้วก็เติบโตเร็ว แล้วก็มีใบที่ดกนะเพื่อที่จะป้องกันแดดได้ดี
ครับผม ครับ และอย่างต้นนี้นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรครับ
สร้อยอินทนิลค่ะ
สร้อยอินทนิลนะครับ แล้วก็เวลาการดูแลรักษาเนี่ยยากง่ายยังไงบ้างครับอาจารย์
อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะถ้าเรามีน้ำให้เขาเรื่อยๆนะคะ ใส่ปุ๋ยประมาณอาทิตย์ละหน มันก็จะเติบโตแล้วก็เลื้อยขึ้นไปค่ะโตเร็วค่ะค่ะ
โตเร็วใช่ไหมครับอาจารย์ทีนี้ผมอยากรู้ว่าม่านไม้เลื้อยเนี่ยสามารถกันความร้อนได้ดีกว่าที่กันแดดจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
จริงค่ะ
จริงใช่ไหมครับ
ถ้า อยากจะทดลองลองเข้าไปดูข้างในไหมคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าม่านไม้เลื้อยเนี่ยกันแดดได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ไงบ้างคะ
ก็เย็นดีครับ รู้สึกว่าเย็นกว่าข้างนอกเยอะเลยครับผมอาจารย์ แต่ว่าหมอกอยากรู้ว่าจริงๆแล้วในนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีม่านที่เป็นไม้เลื้อยกันความร้อนได้ อาจารย์มีที่วัดใช่ไหมครับตอนนี้อุณหภูมิในห้องนี้ประมาณ 33 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีกห้องหนึ่งที่ไม่มีม่านไม้เลื้อยเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่กัน
เป็นไงคะห้องนี้
ห้องนี้โอ้โหรู้สึกว่าร้อนกว่าห้องนู้นมากเลยนะครับอาจารย์ครับหมอกอยากรู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
เดี๋ยวลองใช้เซ็นเซอร์วัดดูนะ
ครับผม อุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศาโอ้โหสูงกว่าห้องนู้นถึงตั้ง 2 องศานะครับอาจารย์แสดงว่าม่านไม้เลื้อยประหยัดพลังงานเนี่ยมีคุณประโยชน์มากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ม่านไม้เลื้อยนี้สามารถจะลดความร้อนที่ถ่ายเทสู่ภายในอาคารได้นะคะนอกจากนั้นยังลดความร้อนภายนอกได้ด้วยนะคะวัสดุชนิดอื่นจะสะท้อนความร้อนออกไปสู่ภายนอกอาคารแต่ม่านไม้เลื้อยนี้จะดูดซับความร้อนนะคะโดยใบไม้เนี่ยเอามาใช้ในการสังเคราะห์แสงทำให้ความร้อนนั้นลดลงทั้งข้างในและข้างนอกอาคาร
ครับผม อื ม อ๋อครับ
นอกจากนั้นอากาศในนี้จะบริสุทธิ์ด้วยนะคะเพราะว่าม่านไม้เลื้อยนี่ก็จะดูดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กรองฝุ่นที่มาจากภายนอกทำให้อยู่ในคุณภาพอากาศที่ดีด้วยค่ะ
อืม ครับผม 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 โโหไม่น่าเชื่อเลยนะครับอาจารย์ว่าจะลดอุณหภูมิได้ตั้ง2องศาเนี่ยแล้วอาจารย์ได้โครงการดีๆแบบนี้มาจากไหนครับอาจารย์
อันนี้จริงๆเป็นโครงการวิจัยค่ะที่ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเป็นงานที่เราพยายามจะค้นคว้าหาวิธีการปลูกต้นไม้ประกอบอาคารให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการลดความร้อน
อืม ครับผม อืม
แล้วก็ในด้านของการช่วยให้คุณภาพอากาศดีขึ้นด้วย
อ๋อครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับอาจารย์นอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติแล้วเนี่ยยังช่วยลดพลังงานได้อีกด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ภาสินีมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้านะครับรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.จะไปรู้จักกับโครงการช่วยลดพลังงานอะไรดีๆอีกนั้นสัปดาห์หน้าคอยติดตามชมกันครับ